ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลลุ้นแซงนำฝูง โชต้าลงตัวจริงซัดวิลล่าจัดกรีลิชตะบันสู้ หงส์แดงลิเวอร์พูลเน้นหนักหวังเก็บชัยเพื่อโอกาสแซงขึ้นตำแหน่งจ่าฝูง โดยดิโอโก้ โชต้าจะได้ลงตัวจริงปิดสกอร์เกมบุกถิ่นสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าที่มีแจ็ค กรีลิชดาวยิงตัวเก่งพร้อมลั่นไกในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคม ถ่ายทอดสดทูพรีเมียร์ HD1 เวลา 1:15 น.ปรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแอสตันวิลล่าปะทะลิเวอร์พูลสนามวิลล่าพาร์คดีนสมิธกุนซือวิลล่านัดล่าสุดพาทีมพลาดท่าแพ้สโต๊กซิตี้ในเกมคาราบาวคัพมา 1-0 แต่เกมในลีกถือว่าฟอร์มดีสุดๆแข่ง 2 นัดชนะ 2 นัดเก็บ 6 คะแนนเต็ม โดยล่าสุดบุกไปชนะฟูแล่มมาได้ถึง 3-0 ความพร้อมในเกมนี้พวกเขาจะไม่มีทอมฮีตัน บียอนเอนเกลและเวสลีย์ที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดส่วนตัวอื่นๆยังอยู่กันครบไทโรนมิงส์ยืนคุมเกมรับโดยมีดักลาสลุยคุมจังหวะเกมในแดนกลาง มามูเทรเซเก้โอลี่วัตกินส์และแจ็ค กรีลิชจะเป็น3ประสานในแดนหน้า ทางฝั่งลิเวอร์พูลนัดล่าสุดลงเล่นในเกมคาราบาวครับแพ้จุดโทษอาร์เซนอลตกรอบแต่ฟอร์มในลีกยอดเยี่ยมเหมือนเดิมโดยแข่ง3นัดชนะรวด เจอร์เก้น คล็อปเทรนเนอร์ชาวเยอรมันจะหมดสิทธิ์ใช้งานเจลมาติปอเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลนและล่าสุดคอตตาสซิมิคาสที่มีอาการบาดเจ็บไม่พร้อมลงช่วยทีมในนัดนี้และติอาโก อัลคันตารากับซาดิโอมาเน่ที่ติดเชื้อโควิด -19 โดยในเกมนี้คาดว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมจะหายจากอาการบาดเจ็บกลับมามีชื่ออยู่ในทีมแต่จะออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองไปก่อนส่วนคนอื่นๆยังอยู่กันครบ นำมาโดยเฟอร์กิล ฟานไดคุมแนวรับฟาบินโย จอร์จิโน ไวนาดุมและนาบีเกตาเดินเกมในแดนกลางโมฮัมเหม็ดซาลาโรเบโต ฟิมิโนและดิโอโก้ โชตาเป็น3ประสานแนวรุก รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามแอสตันวิลล่า 4-3-3 เอมิเลียโน มาร์ติเนส แมตตี้แคช เอสลีย์คอนซาไทโรนมิงส์แมตต์ทาเกตคอร์เนอร์ฮูริแฮนดักกาสลุยจอห์นแม็กกินส์มามูเทรเซเก้โอลี่วัตกินส์แจ็ค กรีลิช ผู้จัดการทีมดีนสมิธ ลิเวอร์พูล 4-3-3 อลิสันเบเกอร์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์โน โจโกเมส เฟอร์กิล ฟานไดแอนดรูโรเบสัน นาบีเกอิตา ฟาบินโย จอร์จิโน ไวนาดุม โมฮัมเหม็ดซาลาโรเบโต ฟิมิโน ดิโอโก้ โชตา ผู้จัดการทีมเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้ตัดสินมาร์ติน แอตกินสัน สโมสรลิเวอร์พูลจ่อรับทรัพย์อีกก้อนก่อนตลาดซื้อขายปิดตัว 5 ตุลาคม เมื่อเวสต์แฮมยูไนเต็ดและเซาท์แฮมป์ตันกำลังประมูลขอซื้อกองกลางมาโก กรูยิชไปร่วมทัพใน 48 ชั่วโมงข้างหน้า รายงานจากเมลออนไลน์ว่าหงส์แดงกำลังจะปรับตัวเลขในบัญชีซัมเมอร์ 2020 ให้ติดลบน้อยลงไป จากการใช้ไป 72.75 ล้านปอนด์ที่สโมสรใช้ไปลบขายออก 40.9 ล้านปอนด์เท่ากับขาดทุนอยู่ 31.85 ล้านปอนด์แล้วกรูยิชก็เป็นนักเตะที่ได้รับความสนใจจากหลายสโมสร ทั้งในประเทศหรือต่างแดน อย่างมึนเช่นกลัดบักกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินของบุนเดสลีกาเยอรมัน จ้องดาวเตะวัย 24 ปีตาเป็นมัน เพราะประทับใจฟอร์มระหว่างเตะแบบยืมตัวในถิ่นโอลิมเปียสตาดิโอนกว่า 54 เกมทำไป 9 ประตู และ 3 แอสซิสต์ด้านขุนค้อนกับนักบุญก็มองดาวเตะเซิร์ฟเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆ รองจากรูเบน ลอฟตัสชีกกองกลางเชลซี ซึ่งมีค่าเหนื่อยแพงจนยอมจ้างไม่ไหว ยิ่งเมื่อเวสต์แฮมโดนปฏิเสธการขายฮันวานนาเกนจากทางคลับบรูซก็ทำให้ต้องเบนเข็มมาหากรูยิชแบบเต็มตัว มิดฟิลด์เซอร์เบียรับโอกาสจากผู้จัดการทีมเจอร์เก้น คล็อปป์เตะคาราบาวคัพทั้ง 2 นัด ที่พบลินคอล์นและอาร์เซนอลสัญญาปัจจุบันมีถึงมิถุนายน 2023 สนนราคาราว 15 ล้านปอนด์ เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลอธิบายถึงสาเหตุที่ตัดสินใจขายเรียนบรูวสเตอร์กองหน้าอนาคตไกลให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกโดยกล่าวว่าเขาคำนึงถึงเรื่องพัฒนาการของนักเตะเป็นสำคัญ ตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค ดาวรุ่งวัย 20 ปีย้ายไปเล่นในถิ่นบรามอลเลนด้วยค่าตัว 23.5 ล้านปอนด์ โดยหงส์แดงมีออปชั่นซื้อคืนในระยะเวลา 3 ปี รวมทั้งส่วนแบ่ง 15%หากทีมดาบคู่ขายต่อให้สโมสรอื่น หลังจากที่นักเตะไม่มีโอกาสแจ้งเกิดในถิ่นแอนฟิลด์ในช่วง 2 ปีหลังสุด เนื่องจากได้รับบาดเจ็บหนักและมี 3 กองหน้าอย่างซาดิโอมาเน่ โมฮัมเหม็ดซาลาห์และโรเบโต ฟีร์มิโนขวางทางอยู่ คล็อปป์กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า เรียนไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงในทีมชุดใหญ่ได้ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เขายกระดับในการพัฒนาฝีเท้าขึ้น เขามีช่วงครึ่งซีซั่นที่ดีกับสวอนซีซิตี้และมันก็น่าประทับใจมาก เขากลับมาร่วมทีมในช่วงปรีซีซั่นและยิงประตูให้กับเรา ซึ่งคุณสามารถเห็นได้เลยว่านี่เป็นก้าวที่สำคัญ มันเป็นเรื่องของการพัฒนา ถ้าเรียนอายุ 25 หรือ 26 ผมก็คงจะให้เขาอยู่ที่นี่ต่อเพื่อรอโอกาส แต่มันเป็นสถานการณ์ที่แตกต่างออกไปเมื่อคุณเป็นนักเตะดาวรุ่ง นักเตะยังเรียน ซึ่งในตำแหน่งของเขานั้น สิ่งสำคัญที่สุดคือการยกระดับตัวเองและใช้เวลาที่สูญเสียไประหว่างที่ได้รับบาดเจ็บอย่างคุ้มค่า สรุปข่าวซื้อขายนักเตะประจำวันที่ 4 ตุลาคม 2563 1. Official คิมิเนสจรดปากกาต่อสัญญาวูฟ ราอูล คิมิเนสกองหน้าทีมชาติเม็กซิโกวัย 29 ปีจรดปากกาต่อสัญญากับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ต้นสังกัดไปอีก 4 ปีอย่างเป็นทางการ หลังจากเจ้าตัวมีฤดูกาลที่ดีที่สุดในเส้นทางการค้าแข้งเมื่อซีซั่นที่ผ่านมากับวูฟด้วยสถิติ 27 ประตูจากการลงสนามเมื่อรวมทุกรายการ 55 นัด และกลายเป็นที่เนื้อหอมในตลาดซื้อขายนักเตะ 2 ข่าวฟุตบอลยุโรป ตอเรล่าผ่านการตรวจร่างกายกับตราหมี ลิเบอร์ตาดิจิตอลสื่อในสเปนเผยภาพลูคัส ตอเรล่า มิดฟิลด์ทีมชาติอุรุกวัยวัย 24 ปี สังกัดอาร์เซนอล เผยแพร่ภาพเจ้าตัวเข้ารับการตรวจร่างกายกับแอตเลติโกมาดริดพร้อมข้อมูลว่าได้ผ่านกระบวนการดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อย ก่อนจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ 3 ข่าวฟุตบอลยุโรป ดาโลโผล่ตรวจร่างกายเอซีมิลาน จาลูก้า ดิมาซิโอผู้สื่อข่าวชาวอิตาลีเผยแพร่ภาพและวิดีโอดิโอโก ดาโลแบ็คขวาชาวโปรตุเกสวัย 21 ปี สังกัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ารับการตรวจร่างกายกับเอซีมิลาน ก่อนจะมีการเปิดตัวกับปีศาจแดงดำภายใต้สัญญายืมตัวในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า 4 ข่าวฟุตบอลยุโรป ลียงหักอกอาร์เซนอลและบาร์เซโลนา RMC Sport สื่อในฝรั่งเศสรายงานว่าลียงได้ยุติการเจรจาในการขายฮุสเซม อูอา มิดฟิลด์วัย 22 ปีชาวฝรั่งเศส และเมมฟิสเดปายกองหน้าวัย 26 ปีทีมชาติเนเธอร์แลนด์ กับทุกสโมสรเป็นที่เรียบร้อย โดยอูอาตกเป็นประเด็นหนาหูกับอาร์เซนอลตลอดช่วงที่ผ่านมา ขณะที่เดปายตกเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆของบาร์เซโลนาภายใต้การคุมทีมของกุนซือเพื่อนร่วมชาติอย่างโรนัลด์ คูมัน 5 ข่าวฟุตบอลยุโรป เสือใต้หรือดีลยืมฮัตสันโอดอย รายงานจากบิลสื่อในเยอรมนีเปิดเผยว่าบาเยิร์นมิวนิกได้พิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวคัลลัมฮัตสันโอดอย ตัวรุกริมเส้นชาวอังกฤษ สังกัดเชลซีไปร่วมทัพ ภายใต้สัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ 6 ข่าวฟุตบอลยุโรป สิงห์บลูขอขายขาดอลอนโซเท่านั้น เชลซีแสดงท่าทีต้องการที่จะปล่อยตัวมาร์กอส อลอนโซ แบ็กซ้ายทีมชาติสเปนวัย 29 ปีออกจากทีม โดยเงื่อนไขขายขาดเท่านั้น หลังจากอินเตอร์มิลานพยายามยื่นข้อเสนอขอยืมตัวพ่วงออปชั่น ซื้อขาดให้กับสิงห์บลูเพื่อคว้าแข้งรายนี้ไปครอง ตามการรายงานจาก Goal.com 7 ข่าวลิเวอร์พูลดีลวิลสันกับเบอร์ลี่ส่อแววล่ม ฟุตบอลอินไซเดอร์สื่ออังกฤษรายงานว่าดีลแฮร์รี่วิลสันระหว่างเบอร์ลี่กับลิเวอร์พูลส่อแววล่มหลังทัพเดอะคาร์เลตแสดงท่าทีไม่ต้องการจ่ายข้อเสนอมูลค่า 15 ล้านปอนด์อย่างที่หงส์แดงต้องการ เพื่อแลกตัวกับดาวเตะทีมชาติเวลส์วัย 23 ปีรายนี้ 8 ข่าวลิเวอร์พูลกรูยิชอย่างเนื้อหอม เดลิเมลสื่ออังกฤษรายงานว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดและเซาท์แฮมป์ตันเป็น 2 ทีมเต็ง ที่จะคว้าตัวมาโก กรูยิชมิดฟิลด์ทีมชาติเซอร์เบียวัย 24 ปีจากลิเวอร์พูลไปร่วมทัพก่อนเส้นตายตลาดซื้อขายจะสิ้นสุดลง 9 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะปล่อยตัวแดเนียลเจมส์รายงานจาก ESPN ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะปล่อยตัวแดเนียลเจมส์ตัวรุกริมเส้นทีมชาติเวลส์วัย 22 ปี ออกจากทีมหลังจากเจ้าตัวได้รับความสนใจจากลีดยูไนเต็ดโดยคาดว่าจะมีมูลค่าราว 25 ล้านปอนด์เพื่อนำเงินไปสมทบทุนในดีลเจดอนซานโชวันเดอร์คิดทีมชาติอังกฤษจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก่อนที่เส้นตายตลาดนักเตะจะสิ้นสุดลง 10 ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิจารณาเซ็นฟรีคาวานี่ แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ระหว่างการเจรจากับเอดินสัน คาวานี่หัวหอกทีมชาติอุรุกวัยวัย 34 ปี หลังจากเอเย่นของเจ้าตัวยื่นชื่อของคาวานี่ให้ปีศาจแดงพิจารณาเมื่อเจ้าตัวกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นจากการที่หมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงโดยคาดว่าคาวานี่จะเรียกค่าเหนื่อยเกินระดับ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์โดยมีแอตเลติโกมาดริดเบนฟิก้าและอินเตอร์ไมอามี่ที่แสดงความสนใจแข้งรายนี้ด้วยเช่นกัน สัมภาษณ์จอร์จิโน ไวนาดุม ทุ่มเทหนักขึ้นเกมยากกับวิลล่าและผลการจับสลากแชมเปี้ยนลีก คมขึ้นมุ่งมั่นมากขึ้นและทุ่มเทให้หนักขึ้นคือสูตรสำหรับการรักษาความสำเร็จของลิเวอร์พูลในฤดูกาล 2020-2021 ของจอร์จิโน ไวนาดุม ลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะ 100% ในการเริ่มต้นฤดูกาลเพื่อป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกที่พวกเขาคว้ามาได้ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยการยัดเยียดความปราชัยให้กับอาร์เซนอล 3-1 ในคืนวันจันทร์ซึ่งเป็นชัยชนะล่าสุดของพวกเขา ไวนาดุมรู้สึกว่าเขาและเพื่อนร่วมทีมของเขาได้สร้างเส้นทางที่เสริมสร้างกำลังใจในสัปดาห์แรกๆของฤดูกาลแต่ก็ควรตระหนักว่าการพัฒนาในอนาคตเป็นสิ่งจำเป็น โชคดีที่สภาวะทางจิตใจนั้นถูกแบ่งปันกันที่เมลวูดที่ซึ่งเขาอธิบายว่าบรรดานักเตะต่างกำลังไต่ระดับการทำงานที่ทำให้เก็บได้ 196 แต้มใน 2 ฤดูกาลก่อนเพราะกลุ่มนี้อยู่ด้วยกันมานานทุกคนรู้จักกันดีและมันก็เป็นแบบเดียวกันที่เราทำในฤดูกาลก่อนนักเตะชาวดัตช์กล่าวกับเว็บไซต์ทางการของสโมสร สิ่งเดียวที่เราทำในตอนนี้คือเพราะเราคว้าแชมป์คุณแค่ต้องการจะทุ่มเทให้มากขึ้นและเอาชนะมันอีกครั้งเราฝึกซ้อมอย่างหนักอย่างที่เคยทำมาก่อนบางทีอาจจะหนักกว่าที่เคยด้วยเพราะเรารู้ดีว่าเราไม่สามารถทำสิ่งต่างๆให้น้อยลงเพราะเรารู้ว่ามันยากแค่ไหนที่จะชนะเกมและโชว์ผลงานออกมา เราแค่ทำสิ่งที่เราเคยทำเมื่อฤดูกาลที่แล้วเราแค่เฉียบคมขึ้นและมุ่งมั่นมากขึ้น เกมเยือนแอสตันวิลล่าในวันอาทิตย์นับว่าเป็นเกมสุดท้ายในช่วงเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกโดยจะมีเกมทีมชาติในสัปดาห์ถัดไปและลิเวอร์พูลจะไม่มีโปรแกรมลงเล่นจนกว่าจะถึงวันที่ 17 ตุลาคม ทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ไม่แพ้ในเวลา 90 นาทีใน 6 เกมล่าสุดรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ โดยแพ้จุดโทษต่ออาร์เซนอล 2 ครั้งในรายการ FA Community Shield และคาราบาวคัพแล้วไวนาดุมก็ยินดีกับผลงานที่ผ่านมา รูปแบบของฟุตบอลที่เรากำลังเล่นมันดีเอามากๆมิดฟิลด์หมายเลข 5 กล่าวสถานการณ์ที่เราต้องรับมือด้วยมันยากแต่เราก็ยังทำได้ดีดังนั้นนั่นก็ทำให้ผมภาคภูมิใจด้วยเพราะเราอยู่ในสถานการณ์ที่เราจะหาข้อแก้ตัวได้แต่เราก็ไม่ทำ เรารับมือกับสถานการณ์ที่เรามีและพยายามจะโชว์ฟอร์มให้ดีในสนามนั่นคือสิ่งที่เราทำเรามีฟอร์มการเล่นที่ดีผลการแข่งขันก็ดี ผมหวังว่าเราจะสามารถทำแบบเดียวกันในเกมกับแอสตันวิลล่าได้แล้วทุกคนจะไปเล่นทีมชาติด้วยความรู้สึกที่ดีเกมเดียวกันนี้ในฤดูกาล 2019-2020 คือจุดสำคัญในเส้นทางสู่การสิ้นสุด 30 ปีแห่งการรอคอยแชมป์ลีกสูงสุดของลิเวอร์พูล ทีมของดีนสมิธขึ้นนำไปก่อน 1-0 ในช่วง 4 นาทีก่อนจบครึ่งแรกลิเวอร์พูลมาตามตีเสมอได้จากลูกโหม่งของแอนดรูโรเบร์ตสันและในช่วงทดเวลาบาดเจ็บก็มาได้ประตูชัยสุดดราม่าจากการโหม่งของซาดิโอ มาเน่การเฉลิมฉลองที่ตามมาและการเด้งฟอร์มในบ่ายวันนั้นจะคงอยู่ในความทรงจำไปอีกแสนนานแต่ความยากลำบากที่รออยู่ตรงหน้าพวกเขาก็ไม่ได้ถูกลืมแต่อย่างใดฤดูกาลที่แล้วมันยากมากๆไวนัลดุมสะท้อนเราถูกทำก่อน 1-0 และในครึ่งหลังเราตีเสมอ 1-1 ได้จากโรเบร์ตสันใน 5 นาทีสุดท้ายซาดิโอก็มาทำประตูด้วยลูกโหม่งแต่ผมคิดว่าทุกคนที่ยังจำเกมนั้นได้จะคิดย้อนกลับไปและรู้ดีว่ามันยากแค่ไหนที่จะชนะที่นั่นมันอาจจะเป็นความแตกต่างเดียวเพราะบรรดากองเชียร์ไม่ได้เข้าสนามแต่ก็ยังถือว่าเป็นทีมที่ยากจะเอาชนะได้มันจะเป็นเกมหนักมันจะยากมากๆเราแค่ต้องทำให้แน่ใจว่าเราจะมุ่งมั่นและทุ่มเทเต็ม 100% และทำสิ่งที่เราเคยทำเมื่อฤดูกาลที่แล้วและในฤดูกาลนี้และแค่พยายามจะเล่นฟุตบอลในแบบที่ดีที่สุดของเรา เกมแชมเปี้ยนลีกจะกลับมาในเดือนนี้และการมีส่วนร่วมของลิเวอร์พูลเริ่มขึ้นแล้วในการจับสลากแบ่งกลุ่มที่เจนีวาในวันพฤหัสบดี ในฐานะอดีตนักเตะเฟเยนูร์ดและ PSV ไฮโฮเฟนไวนาดุมพึงพอใจมากที่จะได้กลับไปเจอกับอาแจ็กซ์อีก ใช่เลยเพราะมันเป็นทีมจากฮอลแลนด์ผมเองก็รู้จักนักเตะมากมายที่เล่นอยู่ที่นั่นผมเล่นกับนักเตะ 2-3 คนในทีมชาติมันเป็นโอกาสที่ดีและจะได้เล่นกับพวกเขานักเตะหมายเลข 5 กล่าวเขาเสริมว่าพวกเขาคู่ควรกับการยอมรับนับถือแล้วกับรูปแบบฟุตบอลที่พวกเขาเล่นผมพูดเกี่ยวกับทั้ง 3 ทีมในโถเลยพวกเขารู้ควรกับความเคารพของเราและเราจะแสดงให้พวกเขาเห็นว่าเราเคารพพวกเขาด้วยการทุ่มเทเต็ม 100% และทำให้ดีที่สุดเพื่อเอาชนะเกมนั่นคือสิ่งที่พวกเขาคู่ควรอย่างแน่นอนอย่างที่ผมพูดไปแล้วกับสิ่งที่พวกเขาแสดงออกมาในช่วง 2 ปีก่อนหน้าและแม้แต่ใน 2-3 เดือนล่าสุด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ